ต้องเป็นโน้ตบุ๊กสิไม่ใช่คอม แต่หนูอยากเล่น หนูจะพูดว่าไงดี เกม พูดชื่อเกมไม่ได้อะ The Sir <laughs> ที่มีแบบว่าเป็นเครื่องหมายสามเหลี่ยมอยู่บนหัว ซูซู ตอนนั้นเป็นงานกีตาร์แม็กแล้วคือพี่เป้อะใช่หนูต้องพูดแล้วแหละพี่เป้ พี่เป้เป็นบุคคลที่แบบเลียนแบบ The Sim หรือแบบอ๋อไม่ได้เพราะว่าจริงๆ The Sim มันมีตัว S ด้านหลังใช่ไหมแต่เราแค่ไม่พูดตัว S ข้างหลังก็ไม่ติดหรือเปล่า หรือว่าพูดว่าอะไรเดีย TS TS พี่เป TS เออ ก็เออไม่ใช่ The Sim ก็หนูไม่ได้พูดตัว S ด้านหลังอะ หรือว่าเราต้องพูดเร็วๆให้แบบไม่โดน The Sim อย่างเงี้ย งงพี่เป้อะ พี่เป้เหมือน The Sim มากพี่เป้เหมือนมากๆก็ตอนนั้นอะยืนด้วยกันแล้วหนูจำได้ว่าพี่เป้เขาเคยทำแบบว่าท่าหิวของแบบ The Sim ให้หนูดูอะแล้วพี่เป้เหมือนมากอะก็คือมันจะแบบยืนอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะจับท้องตัวเอง บาซิตา โอ้ <laughs> มันจะทำอย่างเงี้ยแล้วพี่เป้ทำเหมือนมากหนูว่ามันเป็นความสามารถพิเศษที่พี่เป้สามารถทำได้แล้วหนูรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นมากเลยค่ะแล้วแบบทีเนี้ยหนูก็เลยถามแบบพี่เป้เหมือนมากจริงหนูก็เลยแบบ พี่เป้ทำยังไงให้มันเหมือนขนาดเนี้ยก็คือหนูกับพี่เจนก็พยายามเลียนแบบ The Sim กับพี่เป้อะก็แบบ พยายามแบบ บาซิตา สู้สู้อะไรอย่างเงี้ยพยายามทำแล้วมันทำไม่ได้แต่พี่เป้เหมือนมากเลยอะ พี่เป้บอกว่า มันต้องเริ่มจากท่ายืนก่อนดูมีหลักการปะล่ะดูมีหลักการ พี่เป้หนูทำไม่ได้หนูทำไม่ได้มันต้องมีการแบบ มันจะมีจังหวะการโยกอะ หนูทำไม่ได้จริง แล้วแบบอะไรอะมันจะมีหน้ายิ้มด้วยอะหน้ายิ้มหน้ายิ้มตลกจริงๆตอนแบบหน้าสร้างตัวละครอะถ้าเกิดใครเคยเล่นพวกภาคแบบภาค2ภาค3แบบภาคแรกๆอะหนูเคยเล่นภาคแรกๆแล้วแบบพี่เป้อะ <laughs> เหมือนมาก คือทุกคนจะรู้ว่าแบบเวลากำลังแบบแต่งหน้าให้มันแล้วแบบเวลามันยิ้มขึ้นมาทีอะแบบฮะเฮ้ยนายน่ากลัวแบบน่ากลัวมากอะ หนูทำไม่เป็นอะหนูทำไม่เป็นอะคือปากมันแบบเอ้ยขึ้นมาเลยอะ คือปากมันเอ้ยขึ้นมาเลยอะหนูทำไม่ได้จริงๆเฮ้ยทำไงเนี่ยเดี๋ยวอายุแบบ หนูต้องตาถลายด้วยอะทำไม่ได้อะ ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้จริงๆไม่ได้มันต้องยิ้มแบบเห็นฟันให้ขึ้นมา <laughs> ไม่ได้อะ ทำไม่ได้อะแล้วคิ้วเลย ทำไม่ได้อะแต่พี่เป้ทำได้แล้วพี่เป้เหมือนมากพี่เป้เหมือนมาก หนูแบบหนูต้องเรียกพี่เป้ว่าพี่เป้เดอะซิมแล้วครับ เดี๋ยวหนูจะสร้างเดอะซิมแล้วหนูก็จะตั้งชื่อว่าปูเป้ เออ ได้เดี๋ยววันนี้เปิดคอมเลยเปิดคอมเลย <laughs> ก็คือไม่ได้เปิดนานแต่น่าจะพังแล้วนะคะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูจะสร้างเดอะซิมนะฮะ อยากเล่นนะแต่ไม่ได้ว่าหนูจำไม่ได้ว่าหนูแบบ หนูจำไม่ได้ว่าหนูมีหรือเปล่าอ่ะ แล้วตอนนั้นก็คือแบบ อยู่กับพวกพี่เป้ใช่ไหม วันที่ดูแบบว่า MV จิ๊บด้วยกันนะฮะ อยู่ๆหนูพูดขึ้นมาว่าอยากเล่น Thesim อ่ะพี่เป้ก็เอออยากเล่นเฮ้ยหนูเห็นหน้าพี่พี่ก็เหมือน เดอะซิมแล้วนะพี่เป้
Hold me close till I get up. Time is.